สวัสดีครับผมกับผมแจ็กกี้ Channel วันนี้ผมจะมาเป็นวัยรุ่นป่ายางนะครับ ภารกิจที่ผมได้รับก็คือได้หยอดน้ำกรดนะครับ น้ำกรดป่าป่ายางก็จะมีประมาณ เก้าแถวนะครับ แถวละประมาณยี่สิบต้น เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง ร้อยแปดสิบต้นครับเดี๋ยวกับพี่ชายผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกับพี่ชายผมแล้วก็ผมจะไม่แนะนำผมก็จะไม่แนะนำอุปกรณ์ที่จะมาใช้หยอดน้ำกรดนะครับ อันหนึ่งไม้คนเอาไว้คนยางให้มันเข้ากันครับอันสองก็คือน้ำกรดครับนี่ครับน้ำกรด ที่ผสมน้ำแล้วครับ เราจะไปกันเลยครับ หยอด แถวแรกก่อนนะครับ เหนื่อยมากเลยครับภารกิจก็จบภารกิจก็เสร็จแล้วนะครับทั้งหมดเก้าแถว แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับผมช่องแจ็กกี้ Channel